สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการโรงรับจำนำครับ รายการที่มีสินค้ามีคุณภาพแต่ราคาถูกครับผม พร้อมเป็นตัวกลางครับในการที่ท่านผู้ชมจะฝากซื้อ หรือว่าใครต้องการจะซื้อสินค้าที่มีคุณภาพจากทางรายการของเรานะครับ ก็ติดต่อมาได้เลย โดยมีผมเต้ยโรจกรทุบศรีดำเนินรายการครับ และในช่วงแรกนะครับสำหรับสินค้าหลุดจากโรงรับจำนำนะครับ จะมีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างติดตามชมได้ครับสำหรับช่วงที่สองครับสินค้ามือสองครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับสินค้าตกแต่งบ้านหรือเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะครับจะเป็นอย่างไรตอนนี้ชมภาพตัวอย่างเลยครับ